ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีแบรนด์ isuzu มานำเสนอครับนะโอ้โหสวยๆครับตัว dmax ตัวนี้ครับนะเป็นตัว Highlander ครับนะ 1.9Z ครับตัว Stealth ตัวหายากครับใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อมาครับเป็นรถปี 2018 ครับราคาโคตรถูกนะตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับสวยๆราคาอยู่ที่ 529,000 ครับฟรีดาวน์ได้ครับนะบอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนที่ 9,500 ตลอดอายุสัญญาครับใครเป็นสาวก isuzu D-Max ครับห้ามพลาดนะครับส่วนลูกค้าต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยครับนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านคนอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศครับรีบติดต่อหาผมด่วนครับใครชอบ ดีแม็กคันนี้ครับ4ประตูยกสูงนะตัว Stealth ครับตัวหายากรีบติดต่อหาผมได้ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มี isuzu D-Max มานำเสนอครับนะโอ้โหสวยๆครับ4ประตูยกสูงตัว Highlander ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 ครับตัว Z ตัว Stealth นะครับนะสวยๆอีก 1 คันรถปี 2018 ครับเลขไมล์แค่ 70,000 ขอย้ำทีว่าเลขไมล์ 70,000 ครับโอ้โหราคา 529,000 ครับฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้โจทย์ฟรีดาวน์นะเครดิตดีผ่อนไปเลยครับ 9,500 ผ่อนไม่ข้ามหมื่นอยากได้คันนี้รีบติดต่อมาครับตัวนี้บอกเลยว่าใส่ท่อซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับลงแม็กสวยๆตัวนี้เลยครับบันไดสวยๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าด้านหน้าได้อะไรกันครับนะโอ้โหนะโคมไฟด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับ daytime สวยๆแจ่มๆตัวนี้ครับกระจังลงดำครับนะ2ชั้นสวยๆครับตัวหน้าหล่ออีกแล้วครับนะทะเบียน 2249 ครับทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับตัวนี้บอกเลยว่าสีดำนี้ดูง่ายนะ ว่าเป็นรอยขนแมวรอยอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าลูกค้าคนเก่าดูแลรถรักษาดีมากนะครับนะสวยๆอีกหนึ่งคันครับไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับชุดแต่งครับนะที่เป็นถ้าเป็นตัว X Series นะก็เหมือนกันนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของ Stealth เลยนะครับนะเป็นสเกิร์ตของแท้จากโรงงานเหมือนกันพร้อมกับกระจกครับ นี่นะมองจุดอับครับด้านข้างครับนะแล้วก็ด้านหน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับส่วนตัวแก็บครับระหว่างกันชนแล้วก็ตัวรถไม่มีอาแน่นอนรถที่นี่คันรถเกรด A ครับเพื่อ FC และลูกค้าอยู่แล้วย้ำอีกทีว่าผ่อนแค่ 9,500 ครับ ได้4ประตูยกสูงตัว Stealth ตัวนี้เลยครับตัวนี้ครับล้อแม็กครับสวยๆนะลงมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแจ่มๆแบบนี้เลยตัวนี้เป็นยางปี 2018 แต่ผมเปลี่ยนให้ทั้ง4เส้นครับยางปีเก่าแล้วเรียบร้อยนะก็สวยๆเนาะ คันนี้ถือว่าโอเคที่สุดแล้วครับตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับ และที่สำคัญครับภายในซุ้มล้อ การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับนะและที่สำคัญครับโอ้โหบันไดสวยๆแจ่มๆแบบนี้ครับนะสันเหลี่ยมคมๆครับไฮแลนเดอร์เห็นชัดๆครับนะลงโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับนะกระจกสวยๆรอยเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์แทบไม่มีมือจับเป็นโครเมียมเหมือนกันพร้อมกับกันรอยให้แล้วเรียบร้อยครับนะกระจกของแท้จาก isuzu ครับถ้าเป็น isuzu เขาจะไม่ติดตา isuzu มานะจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะรอบคันนะครับเห็นอีกไหม รอบคันเลยนะครับและที่สำคัญครับด้านในครับนะสีสวยแจ่มๆตัวนี้ครับ เบาะนะ คือเบาะของเขานะผมทำความสะอาดให้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวพรมกระดุมพรมอะไรพวกนี้อยู่ในสภาพดีเหมือนกันสภาพหลังคาด้านบนแจ่มๆตัวนี้ครับและที่สำคัญเนาะตัวด้านข้างครับหัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบ บานพับบนกับล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับพร้อมกับ scuff plate ครับสแตนเลสแท้ครับนะ304ตีตามาครับนะ D-Max ตัวนี้เลยครับตัวพรมนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะรถมายังไงขายไปอย่างนั้นนะครับ ติดต่อมาได้ครับนะเรามาปรึกษาหาทางออกช่วยกันครับว่าจะซื้อรถยังไงให้ออกรถได้นะลูกค้าต้องผมต้องได้รถกลับบ้านกันทุกคนนะครับแล้วก็ผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้านะครับนะออกรถตอนนี้บอกเลยว่าข้อเสนอนะครับเงื่อนไขไฟแนนซ์ปีหน้าบอกเลยว่าออกรถยากแน่นอนถ้าใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ isuzu D-Max ครับนะด้านหลังครับเขียนคำว่าตัว Z ตัว DDI นะครับนะแล้วเรียบร้อยครับนะเครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนใครเป็นสาวกของ D-Max จะรู้ดีอยู่แล้วครับพร้อมกับ roll bar ด้านหลังครับนะติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะสวยๆตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับนะแจ่มๆ roll bar ถือว่าโอ้โหหน้าตัดแดงให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นครับกันชนด้านหลังครับนะสวยๆกล้องถอยชัดๆครับทะเบียนจำไว้เลยครับนะ2249ทะเบียนกรุงเทพครับ123แคปแล้วโทรหาผมครับนะไม่โทรหามาไม่ได้นะมาปรึกษากันก่อนได้ครับ liner ครับนะสวยๆของ D-Max ของแท้ครับนะจบๆครับต้องคันนี้นะฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยแต่ถ้าผมได้ชงครับสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับตัว น็อตครับนะฝั่งฝาท้ายครับนะบอกเลยว่าคมกริบ ประแจนี่ไม่ได้กินเขาแน่นอนครับนะหัวเหลี่ยมครบๆแบบนี้ครับ สวยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับโอ้โหนะร่องรางน้ำครับ มีแล้วเรียบร้อยนะบานพับบนกับล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะคันนี้สวยๆครบๆจบๆครับต้องคันนี้เลยครับฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับด้านข้างฝั่งขวาครับสันเหลี่ยมคมๆครับความเงาของเขาให้ดูก่อนโอ้โหโคตรเงานะ บอกเลยว่าโคตรเงาครับคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอนถ้าพบว่ามีการตัดต่อครับเพชรยนต์รับซื้อคืน 100% นะครับเพชรยนต์รับซื้อคืน 100% นะครับนะ สวยนะโอ้โหนะเงาๆแบบนี้ครับ roll bar สีสวยแจ่มๆสภาพหลังคาเป็นยังไงเอ่ยนะสภาพหลังคาสีสวยแบบนี้ครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับรอยขี้นกกัดไม่มีเลยนะ กระจกสวยๆทั้ง4ประตูนะขออนุญาตเปิดอีกประตูนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ นี่นะเปิดประตูนี้ครับนะบานพับบนกับล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับแล้วก็ที่สำคัญครับการ mark จากโรงงานอยู่ครบปกติหูช้างครับไม่มีการสึกหรอนะขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดูครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับเห็นไหมครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบสีเดียวกันกับตัวรถและสีต้องเป็นเปลือกส้มแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมพวกสีพวกนี้นะ ต้องเป็นเปลือกส้มอย่างนี้ครับนะถ้าเรียบๆมาจำไว้เสมอว่าคันนั้นมีการโป๊ะมาแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องคุณภาพนี้ไว้ใจผมได้ครับ บอกเลยว่าผมนี้เต็มที่เต็มร้อยบริการเต็มที่เต็มร้อยอยู่แล้วเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับ 063-407-8822 ครับโทรมาได้เลยครับมาปรึกษากันผมเนี่ยจริงใจนะครับนะจริงใจแล้วที่สุดในมีนบุรีครับลูกค้าครับเมื่อวานนะ รถยังไม่เห็นเลยนะครับนะตัดสดครับนะโอ้โหไว้ใจได้เลยนะบอกเลยว่าคุณภาพรถที่นี่คันรถเกรด A อยู่แล้วครับและที่สำคัญครับนะ นี่ครับ แผงประตูครับนะตรงนี้เขียนคำว่า Stealth นะครับนะสีสวยมีให้เรียบร้อยกระจกไฟฟ้าครับออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้กระจกพับไฟฟ้านะครับนะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะปรับลำแสงออโต้นะจากตรงนี้ได้เลยครับพวงมาลัย multifunction แล้วเหมือนกันเบาะคู่หน้าครับเป็นเบาะผ้าอย่างนี้ครับนะรับสรีระแล้วเรียบร้อยไม่มีขาดไม่มียุบตัวครับพร้อมกับเกียร์ manual นะครับโอ้โหนะสีสวยครบๆจบๆครับหน้าจอขนาด7นิ้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าจอทำอะไรได้มั่งนะครับโอเคไหมโอ้โหนะ scuff plate ครับสแตนเลสแท้ไอสแตนเลสแท้ครับนะ304นะครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับและที่สำคัญครับนะตัวนี้ครับ ผมแนะนำนะให้เอาพระใส่นี่เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ขับ dmax 4 ประตูเหมือนกันแต่ผมขับตัว L นะครับผมขับตัว L ปี 16 นะปี 16 หาอะไรมาลองครับแต่ของผมอ่ะผมเอาจีวรตอนผมบวชนะผมเอามาลองนะครับนะแล้วก็เอาพระเอาอะไรมาวางไว้นี่นะครับ ถ้าเอามาใส่นี่นะคอนโซลมันจะเสียคอนโซลมันสวยอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญหน้าจอตรงนี้บอกเลยว่าสีสวยแอร์ครับมีให้แล้วเรียบร้อยนะ DC 2 โวลต์มีให้แล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับตัวเกียร์ สวยๆครบๆจบๆครับ ด้านในนะกว้างๆแบบนี้ครับและที่สำคัญครับ นี่นะครับอันนี้คือลูกค้าคนเก่าเขาติดตั้งกล้องมานะ เดี๋ยวสายนี้ผมเอาแกะออกให้ครับ DC 2 โวลต์ตรงนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ถือว่าครบๆจบๆนะครับและที่สำคัญนะคู่มือครับมีให้ครบแล้วเรียบร้อยนะสามารถเอาเข้าศูนย์ได้ปกติเลย สำหรับคันนี้ครับบอกเลยว่าไม่มีกอไม้แน่นอนนะครับ ถ้ามีกอไม้มาเราไม่นำเข้ามาครับเพราะว่ามันไม่ใช่รถเกรด A นะครับโอเคไหม ก็ประมาณนี้กุญแจนะครับนะกุญแจเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบรีโมทในตัวครับเสียบไขแบบนี้ครับและที่สำคัญครับนะ isuzu นะขออนุญาตเหยียบเบรกครับเหยียบคลัตช์ กดสตาร์ทครับ โหนะ เขาใส่ท่อซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะเสียงเครื่องนี้ดุๆเลยครับนะ 1.9 ครับ นะครับก็สวยๆเนาะเลขไมล์ 79,000 ครับ89 กิโลเมตรนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มต้องคันนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีครับนะสามารถฟัง FM AM ได้ตัวดิสได้ครับ USB ได้นะแล้วก็ในเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับนะสวยๆครบๆจบๆต้องคันนี้นะครับ สวยนะสภาพหลังคาด้านบนครับๆนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ไฟครับสว่างสว่างสบายครับนะที่ใส่แว่นมีให้แล้วเรียบร้อยเนาะครบๆจบๆตัวนี้อยากได้ก็แค่ติดต่อมาครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะสวยๆแจ่มๆตัวนี้ครับเป็น isuzu DDI นะครับนะ4สูบ16 วาล์วครับคอมมาเร็วในตัวครับมีนี่นะเห็นไหมเทอร์โบครับลูกเล็กๆนะครับนะ 1.9 เขาก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็การเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีแบบนี้ครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีครับแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันครับสันข้างครับนะครบๆจบๆครับแผ่นเพจครับนะคมๆแบบนี้ครับถุงยังไม่ลอกเลยนะคันนี้ใครอยากได้สามารถติดต่อมาได้นะครับนะคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับและที่สำคัญครับหัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบ ร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับไม่มีการทำสีแน่นอน นะไม่มีการทำสีแน่นอนร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับ นี่คือรถสภาพเดิมๆครับ โอ้โหนะสันเหลี่ยมครบๆครับสติกเกอร์อยู่ครบปกติครับและที่สำคัญครับหัวน็อตแบบนี้เลย หัวน็อตแบบนี้เลยนะจบๆครบๆต้องคันนี้ครับนะรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่แบบนี้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ